ถ้าถ้าเส้นมันเข้มกว่านี้มันจะสวยมาก เพราะเราเป็นเมืองอนาคตเลยอะออกแบบได้อนาคตมาก นะ อันนี้อนาคตอันนี้เก่ากับเก่ากับใหม่ผสมกัน
อันอันนี้ยุคอุตสาหกรรม
ยุคกลางยุคกลาง อันนี้ใหม่เลยอันนี้ก็ใหม่เลย เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกัน ไหนช่วยช่วยถ่ายรูป
นี่โดน เป็นยายิ้มเป็นยุทธยิ้ม
หนึ่งสองสามโอเค เราหมดเท่าไหร่ เราหมด